โอเคครับ ก็หลังจากที่ผมจะย้ายตัวจานเนี่ย จะยกจากตัว spacer ตัวเวฟ125นะครับอันนี้ จะย้ายนะครับไปใส่กับตัว ดุมเวฟ 110i เนี่ยเราต้องยกออกไปกลึง ตัวเนี้ยตัววงในมันก่อนนะครับให้มันกว้างขึ้นนะครับก็ต้องมาถอดตัวจานออกก่อนนะครับ ก็จะเอาไปกลึงเพื่อที่จะให้ใส่กับดุม 110i ได้นะครับ ก็ถอดล้อออกแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาถอดตัวจานนะครับทีนี้ โอเคครับ อันนี้เป็นดุม เวฟ125เวฟ100นะครับที่ใส่ spacer รองจานนะครับเพื่อให้ใส่จานแต่งของเวฟ 110i ได้ เราก็ต้องไปกลึงวงในนะครับตัวนี้ เพื่อที่จะให้มันเล็กเท่ากับตัวของ วงในจูปิเตอร์นะครับมันจะได้สวมได้อย่างนี้นะครับ แต่พอทีนี้ผมซื้อดุมมาใหม่ เป็นดุมเบิก 110i นะครับตัวนี้ จะเป็นแท้เทียมก็เท่ากันหมดนะครับ ก็ เราก็ต้องได้ไปกลึงเหมือนกัน เนี่ย อันเนี้ยมันจะกว้างกว่าของจูปิเตอร์นะครับ ก็ไม่เยอะนะนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องเอาไปกลึงนะครับ กลึงวงในของจานจูปิเตอร์เนาะ ให้มันมาสวมกับตัวนี้ได้นะครับ ตัวบ่าของ ดุมเวฟ 110i นะครับ โอเคเดี๋ยวไปกลึงกันเลยนะครับอันนี้ โอเคครับอันนี้ก็ไปกลึงวงในเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับประมาณนี้ กลึงออกไม่เยอะนะครับ แล้วก็มาสวมได้เลยทีนี้ ไม่ติดแล้วนะครับ ทีนี้ที่ต้องมาแก้อีกอันนึงก็จะเป็นรูน็อตเนาะ รูน็อตเดิมของจูปิเตอร์มันจะเล็ก อันนี้น็อตของตัวเวฟเนี่ยผมมีอยู่แล้วเป็นน็อตเวฟ 110i แบบไม่มีบ่านะครับ ตัวนี้จะไม่มีบ่าก็คือ เราต้องมาคว้านรูน็อตให้ใหญ่ขึ้นนะ ตัวจานเนี่ย คว้านขยับมานิดนึงนะครับมาฝั่งนี้อันนี้ก็มาฝั่งนี้ นี้ แล้วก็นี้นะครับ ขยายออกไม่เยอะนะครับเพื่อที่จะให้น็อตตัวเนี้ยมันลงไปได้เนี่ย เห็นไหมมันเบียดมันจะมาแบบนี้นะครับ ก็คว้านตัวรูน็อตให้มันใหญ่ขึ้นนะครับแค่นี้ก็ใส่ได้แล้ววงในก็กลึงเรียบร้อยนะครับ ว้าวนี่ครับ เดี๋ยวจะย้ายจานจาก อันนี้เป็น spacer 110i เนาะเอ้ย ตัวนี้เป็น spacer เวฟ100 125นะครับจะย้ายมาใส่กับตัวดุม เวฟ 110i นะก็ไม่ต้องลอง spacer เนาะเจเนาะ ใส่ได้เลย โอเค กลึงเรียบร้อยนะครับเนี่ย ที่เอาไปกลึงมา อันนี้เดี๋ยวจะมายกใส่กับ ของดุมเวฟ 110i ตัวนี้เป็น ปั๊มนิสซินเวฟ 125แต่ว่าใส่เป็นขาตรงรุ่นแล้วนะครับอันนี้ ขาเป็น CNC ด้วยนะครับ โอเค ต้องได้กลึงนะครับอันนี้ถ้าไม่กลึงก็คือน็อตจะลงไม่พอดีเนาะ มันจะงัดกันเลยนะครับอันนี้ อันนี้เรากลึงขึ้นบนนิดนึง
เหลืออีกนิดนึง
เจียอยู่นี่แหละว่าเสร็จ แต่เนี้ยต้องได้ไปให้โรงกลึงเขาทำให้เพราะว่าเขามีเครื่องเนาะมันจะเป๊ะกว่าถ้าเราเอาไอเนี้ยมาเจียเองเงี้ย มันอาจจะแบบเสียศูนย์ได้นะครับ ได้ละ โอเคเลย
แต่งอีกนิดหน่อย ยังเบียดอยู่ ยกชุดหน้าโซนิกใส่นะพี่
อื
KR
ม เออสวยเลยครับดู จานจูปิเตอร์ดุม 110i กับล้อ DID เข้ากันมาก ให้ดูง่าย กึ่งอันนี้ปุ๊บ แล้วตัวเนี้ยก็ให้น้องเอาตัวเครื่องเนี่ยมาเจียออกนิดนึงนะครับ เจียขึ้นบนนะ เจียขึ้นบนก็ใส่ได้เลย 4 ตัวนะครับน็อตก็เป็นอันเสร็จนะ จานจูปิเตอร์แปลงใส่ดุม 110i นะครับ แปลงก็ไม่ได้เยอะมาก หลักๆสำคัญก็ตรงกลางนั่นแหละ ที่เราต้องเอาไป ลงกลึงนะครับอันนี้